ต้นไม้เขาซื้อเป็นเลดพูดสีทองอเรียบร้อยครับไปไม่ถึงฝันสถานะเราค่อนข้างรุนแรงเลยครับแต่พิษไฟพันเก้าสวัสดีครับอีพีนี้เราจะมาเล่น w ูดแลนด d d i อครับใช่แล้วครับ พ่อพดถูกครับตอนนี้ตอนนี้เราจะมาเล่นสายสไปร์เลดกันนะครับสไปร์เลใช่สไปร์เลความสามารถของฟูดแลนด์ไดแอดครับพาร์ทสี่เขาจะเสกลูกน้องออกมาเรื่อยๆทุกสีนี้ครับทำให้ สกิลสไปเรทที่พอสไปตุยไปปุ๊บจะได้ค่าเลดมาใช้ได้คุมครับไอเทมชิ้นแรกเลือกเป็นเลือกเลือกอะไรดีฝาฝาโบนัสแคป,แคปใช่อันทออี่ห้าไหนดูจากบันตานี้แล้วฝาย 3p ก็น่าสนใจครับแต่เราเล็งมาแล้วว่าเราจะเล่นสายส,ายสไปเลท ของเราก็สวยอยู่นะราวแรกเราก็เก็บดอกไปก่อนครับยังไม่ซื้อสก,กิลเจอกับตัวเดิมเลยเจอเจอเวนเจนครับเวนเจนใช่เ,เหมือนเหนะมือนเขากันเหมือนเดิมนะนี่ไงเขากันเหมือนเดิมเขากันเหมือนเดิมไงเฮ้ยกันอีกแล้ว โอ,โอ้เราก็ยังชนะอยู่ดีเราก็ยังชนะอยู่ดีโอ้มาเพิ่อมอมาครับมาซื้อสกิลแรกกันถ้าเราไปเล่นสายสไปเลทครับฉะนั้นเราต้องหยิบ หยิบสก,กิลเรดผิดแต่ว่าถ้าอยากเอามแบกต้นเกมก็เป็นเพอร์สแตนวีนอ m ครับเรื่องมาเป็นเพอร์สแตนวีนอ m ครับเอามาแบกต้นเกมก่อนเพราะว่าเรดพิดจ,จะได้ท้ายเกมครับโอ้เจอกับเพชรเลยใช่ครับเจอกับฟอร์สบอลหลอดเป็นตัวไดมอนด์เหรอต,ตัวน้ำแข็งนะ <c oughs> อ้าวก็เพชร อุ้ยเขา40ติ๊คขีใส่เราครับแพ้เลยถ้าไม่ขีนี่เราอาจจะชนะได้อยู่ครับแต่ว่ามันขี่มาเดียมันเหมือนเพชรเนี่ยนะต้าคิดว่าตัวเพชรไหมโอ้เราเจอฟูลร่พอยสันกับต้านผพดครับน่าสนใจทั้งคู่เลยครับ แล้วก็สายสไป,ปครับสไป,ปน้ำแข็งก็น่าสนใจครับมันก็ตัวเดียวกันนะสิไปดูเต็เลือกเป็นสไป,ปลเลนแล้วก็สไป,ปคอนแทคส่วนสายอันติลองเช็คดูว่ามีคนเล่นสายอันติหรือไม่ครับใช่ครับยังยังก่อนครับมันก็เป็นฟูลลี่ฟีดแล้วเดี๋ยวไปสายฟูลลี่วูลใช่ครับโดนเต็มเต็มแน่นอนเจอกับบ,บอสเมดครับ พัดดอกพัดดอกชุ่มน้ำถ้าเราตัวเขาเราดูโอ้เขาตัวเขา,า,าได้กินพอดดอกแค่น้ำแทนเราโอหสกิลเลดมาค่อนข้างเยอะครับดูแล้วคนน่าจะไม่ค่อยเล่นเลดกันอ๋อแล้วอันนี้ก็ดีทั้งคู่ครับเป็นพิษน,น้ําแข็ง ได้ครับโอ้เราไม่นของดีลแล้วของดีของดีแต่ว่าเราเรายังไม่เจอสี่กองเลยอเจอกับนาคาควีนครับตอนนี้เวลายิงตัวก็มันก็สัน ดีป be ูมันีดูแล้วนากาควินน่าจะเล่นสาย3ทีครับกินฟอดดอกจุ่มน้ำไปซักินฟอดดอกจุ่มน้ำไปซกไอเทมชิ้นที่2ครับเลือกเป็นแวมไพเกลครับแต่ว่า ไอเทมบันตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีฝาอยู่แมนพายที่โดนเดียวแล้วจะเป็นไข่เดียวทำให้เราเลี้ยงเลี้ยงสกิลยากครับเพราะว่าผมจะเล่นฝาสไตล์ที่หยิบการันตีสองดาว เลือกชุมเเช่มน้ำเ,เ,เลือกเป็นฟูลีวูนครับแล้วก็เป็นพอยสันคอนโทรลอ๋อแล้วก็เป็นเลดีเคมครับโอส้สกิลค่อนข้างดูดเลยครับกินกินน้ำดีกว่ายแต่ว่าถ้ากินอะไรถ้ากินอะไรของตระสารที่ชุ่มน้ำก็คือ นไม่หวนจนคายออกมาแน่นันเ,นเออนลยอ่ะตที่ชุมนเ้เจอกับต้นไม้สายเลนครับเขาน่าจะคิดเหมือนเราครับใครช่วยก็ตามนะโอแล้วเขามีฟูล,ลี่นิดแล้วด้วยครับแต่ว่าสไปเขายังน้อยครับเรามีสไปเยอะกว่าต้นไม้ขาดช่วยด้วย ช็ค <Check S 2> ดูว่าตอนนี้วแวมไพ์เกียวให้อะไรมาครับใช่ครับมันพาดีกันเป็นไข่เกียวแล้วในที่สุดผมก็ได้หยิบฟิตพอยซันทันทีครับเพราะว่ามามาพร้อมกับเลดกับสปายของดีทั้งนั้นเลยครับ อเอกม,มิสติกเบยครับเป็นสายดองเงินกเก่า ไอเทมค่อนข้างคอมโบนะครับถ้าชิ้นท so ี่สามเป็นพวกกอบลินล็อกเก็ตนะครับเขาก็แบบสามารถปล่อยเก็บเงินไปได้เรื่อยแล้วก็ปล่อยแพ้ไปได้เรื่อยได้ครับกินคอตดอกชุ่มน้ำเลยเลือกสไปร์เลือก พิษพ้อยซันครับคูลี่พอยซันเต็มแล้วครับกระตูค่ะกระตูหากเลยแคนหากด้วย เจอกับอ้วนม่วงสายเก็บตงครับแล้วก็เล่นเป็นสายหลบแล้วเราก็ดูสีมาสายหลบก็จะแพ้ทางเราหน่อยครับเพราะเราเป็นสายสถานะ เลือกเป็นพอเก็ตเพครับเอามาเพิ่มความถุกแล้วก็ได้การันตีฟูลรีลีสครับ3ดาวครับเดี๋ยวเราจะไปหยิบบูนคอนโทรลกันต่อครับมีอันเก่าเล่ร่วงเนี้ จอกับสายหลบอีกแล้วครับไม่รู้ว่าทําไมตาในเล่นหลบกันเพราะว่าสถานะค่อนข้างเยอะเลยครับโอไม่นะเรากลายเป็นโอตรกชุ่มน้ําแทงเขาแน่แน,น่แก็ใช้จะมนะั้ เดี๋ยวผมจะเก็บจะไม่ซื้อสกิลครับแล้วเดี๋ยวจะให้บวมไพเกลแจกสกิลมาในรอบหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ใช้ฝาซื้อสไปมาเบ์สามสกิลครับเอาให้ตันเลยโอ้แล้วฟอตบอลได้อันติทองอันติน้ำแข็งสีทองครับ ไม่รู้ว่าเวริร์กหรือเปล่าครับเหมือนไอเทมเขาจะ,ปะแปลกๆหน่อยครับไอม่ใช่ไอเทมสกิลว่าแปลก มชิ้นที่3ครับถ้าเอาคอมโบกับ Q วมไส้เกลอ็คงต้องเป็นไอเทมซอมบี้ครับแต่ถ้าคอมโบกับฝาก็ต้องเป็นสมุดเอ็กนะเมื่อกี้แต่ว่าผมหยิบแบนมาเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสานติเลยครับ โอ้ oh, แล้วก็เป็นพิษนคันโทครับค <'s> ันแม็กแล้วครับ play, way, well, แล้วเดี๋ยว <A> ผมเก็บดอกซื้อพิยสันดาเมจคันสามเลยครับ <Div ide> <S <S ไอเทมตานี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับไม่อยากเสียดอกเยอะครับโอ้เจอคอนเมทเขา มีอันติทองแล้วครับยิงอย่างแรงเลยครับแล้วผมไม่มีต้านอันติด้วยครับแถมมีแมวนไพ่เกลียวคอยตอดเลือดได้เรื่อยด้วยครับไม่มีหิวด้วยอานี้คือแบบทำตัวเป็นกึ่งกึงซาตานเลยครับบังเลนิดหน่อยครับว่าจะไป3พีหรือเอาต้านพิษดีครับ เดี๋ยวผมเก็บดอกดูก่อนว่ามันไายเกลยวจะให้สกิลอะไรมาครับจะได้ซื้อเผื่อได้สกิลแรงมาจะได้ซื้อซ้ำแล้วก็คอมโบขบฝาไปครับเจอกับนากาควีนครับยังไงเขาต้องเล่นน้ำแข็งบูดอยู่แล้วครับแล้วเขามีพิษด้วยดูแล้วน่าจะหนักไปทางน้ำแข็งครับ อ๋อแต่เขามีโล่ด้วยครับดูแล้วเนี่ยเล่นสี่พรีเหรอยังดีครับแวมไพเกล ดูดเลือดเราหนึ่งครับแล้วก็ได้ตัดสไปไปครับเลือกเป็นคอการ์ดครับแล้วก็ต้านวูนดอทบูทเอามาเพิ่มขนาดสปครับแล้วผีไปท่านพอยสั้นครับตอนนี้เราเริ่มแบบออกไปทางสาย3 p พีแล้วครับ โอ้เจอต้นไม้สายเลนแบบว่าในเก็บชนะรัวๆครับอ่าเรียบร้อยถ้วยแตกครับได้สไปน้ำแข็งครับแล้วก็เติมโลมาเล็กน้อยครับพอเกตเพน โล่ครับหยิบโล่แตกไว้แล้วก็เก็บดอกห้าสิบครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าแวมไพ์เกียวจะให้วูนคอนโทรหรือเปล่าครับเราจะได้คอมโบโอ้แล้วมีติกเมดไอเทมคอมโบจริงด้วยครับ ได้เป็นเดทบูลล์ครับอพอต้องหยิบสไปค์ไปเรื่อยครับน้าแข็งติดไม่ให้น้ำแข็งทิโลครับติดไว้อย่างเป็น,นึ่งเผื่อว่าจะหยิบเด,ดมาตเตอรี่ครับแล้วเป็นทวินสไปค์ครับแต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็การที่เราต้องเจอคนถัดไปครับ ผมว่าอ่าผมต้องเจอกับปนม่วงครับก็เลยใส่สุดเลยครับเพราะว่าเขาเป็นสายสไปเหมือนเราแล้วลดามเมจเขาสูงมากครับไม่ค่อยได้แพ้มาสปเขาไปแล้วครับเรียบร้อยเหมือนจะเล่นเป็นสายหลบกับสปายหระครับแปลกๆเหมือนกันครับ โอ้แล้วแวมไฮเกลดูดเลือดไป2ได้เดสบูลอ,อมาครับโอ้โหเราพลอยสันดาเมตทองนี่ยขยันมาเหลือเกินครับอยากได้สปไปอีกสักหนึ่งครับแต่ไม่เจอเอาเป็นตั้นพิษไปก่อน มาเจอกอล์ฟเวนเจนครับสายลบแบบขั้นสุดมีรีบาวด้วยครับ <c oughs> แต่เราสถานะขั้นสุดเช่นกันครับโอ้อันนี้สวยครับแวมไพเกลดูดไปหนึ่งได้คอาการดมาครับเอาโหรีเฟนเราได้ซ้ำเฉยเลยครับดวงดีจัดในเงินคืนมา200ครับ เหมือนสกิลเลตหาย,ายากนเล็กน้อยครับเอา้าเราหูดวงดีอีกรอบครับรีเฟรชแล้วเจอพีเพทเทนฟีดสองทีครับตอนนี้เรากลายเป็นสายสปซ์สามพีเฉยเลยครับสกิลเลตหาค่อนข้างยากครับเพราะว่ามีคนเล่นเป็นเลตจ๋าอยู่ครับเขาขัดไปหมดแล้วครับต้นไม แบมพายเกยวดูดเลือดไปหนึ่งได้สไปน้ำแข็งคืนมาครับค่อนข้างคุ้มอยู่ครับแล้วอ๋อแล้วสไปน้ำแข็งครับวางยาใส่ผมครับกดคอมโบฝาเลยครับทำทำให้ขึ้นบันไปเป็นสองดาวผมยืฟิตดาเมดมาครับไว้คอมโบกับพอซซันดาเมดออกมาเชนครับ คิดว่าน่าจะไม่โดนสายหลบตบตุยซะก่อนว่าต้นไม้ไปแพ้ฟอตบอลเฉยเลยครับเติมฟอเกตเพนครับเพิ่มความอึดแล้วก็ตัดวูนครับเพิ่มความอึดเหมือนกันครับ ตอนนี้เน้นเน้นอึดอึดเข้าว่าแล้วครับเลือกเป็นตัดเลดครับเดี๋ยวรอบหน้าซื้อฟีดพอยสันครับน้ําแข็งเราพีพีเบเทนฟีดเต็มแล้วเจอสายอันติจ๋าเลยครับแต่เบามากยังเบาอยู่ เรียบร้อยจริงๆก็ไม่เบาหรอกครับแต่ว่าสไปร์เรารับดาเมจไปเยอะอยู่ครับแวนไยเกลดูดไปสองได้แด,ดโบเล่ามาตอนนี้ขั้นสามแล้วครับโอ้ play, oh, ดีทั้งคู่เลยครับ <Blood iest S 1> พีเทิร์วูนกับตัดวูน ตอนนี้คิดว่าเราน่าจะต้องเจอกับอ้วนม่วงครับเขาก็เป็นสายสไปร์วูนตัวตัวแท็กหลักเขา,าคือสไป์วูลนฉะนั้นเราควรสัดวูลนครับแต่ว่าวูนเขาน้อยมากเลยดูแล้วเขาไม่ได้เล่นสายวูลนครับน่าจะเน้นไปที่สไป์สไป์กันหลบเหรอ แล้วก็ไปไพเกียวให้สไปคอนแทคมาครับหยิบเป็นพอยซันเบิร์ดมาตอนนี้ต้นไม้เป็นสายเลดโลครับโลเขาได้ฟนอนลดีเฟน์แล้วครับ แล้วก็เราก็ยังเป็น3 p พโอแต่เมื่อกี้น่าหยิบตัดโล่นะครับเพราะว่าต้นไม้เขามีไฟนอลดีเฟนต์ครับโอ้สกิลค่อนข้างดูดครับขึ้น5ดาวรัวเลยตัดวูลก็ดีครับฟูลี่วูนก็ดีพีเปทัานวูนก็ดีครับต้นไม้เขาซื้อเป็นเลดวูลสีทองอเรียบร้อยครับไปไม่ถึงฝัน สถานะเราค่อนข้างรุนแรงเลยครับแต่พิษไฟพันเก้าก็เลือกเป็นตัดวูลเต็มก่อนครับแล้วก็เป็นทีเวทเทนวูลครับ,รบโอ้แล้วก็เลดทองมาครับโอ้สามสกิลนี้ดีทั้งคู่เลยดีทั้งสามสกิลเลยถ้ามีสิ่งโตน่าก,กดจัดเลยครับตรงนี้ เราเหลือเลือดอีก3ให้เวมไพร์เกลวดูดได้อีกประมาณ2ครั้งครับเจอสายอันติแต่ <c oughs> ว่าลอยมาค่อนข้างช้าครับโดนเราแจกสถานะไป <c oughs> เหลืออ้วนม่วงครับโดนตัวปอมเราจัดไป9ดาเมจโอ้ดาเมจพิษแน่นๆเลยครับรอบตัดสินแล้วครับ อันน be so in ั้นาหลูกก <mm ็ยังไม่ได้ซื้อสกิลทองนะครับตอนแรกผมคิดว่าอ้วนม่วงเขาจะแบบว่าใช้แบตเทิร์นสับพฮิวขึ้นมาทันอะไรเงี้ยครับ เลยแบบยังไม่รีบซื้อเรียบร้อยครับสถานะแรงจัดครับสายสไปายเลสนี่ขนาดสไปสไสปลรีเคมยังไม่เต็มห้าดาวนะครับไ้ส์สปกับ สายสไปกับสายเลทช่วยกันแจกสถานะครับค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยครับไอเทมไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่ครับก็พอถูถ่ายได้อยู่ครับ